ใครจะว่าจะคิดว่าหลวงตาปากบอนหรือหลวงตาปากเปาะก็แล้วแต่นะ หมอเรานี่มักจะเย่อหยิ่ง ลืมเนื้อลืมตัวว่าความรู้นี่จะเหนือพระพุทธเจ้าหรือไงไม่รู้พอเรียนเป็นแพทย์มาแล้วนี่อึ่งอ่างขึ้นเลยทีเดียว อึ่งอ่างจะแข่งวัววัวคือธรรม พวกหมอไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาไม่ค่อยสนใจ เห็นพระเป็นเห็นวัดเป็นของถือของล้าสมัยจะมาก เป็นอย่างนั้นเราโดนเดาไปนะ ถ้าผิดก็ให้มา ค้านเรา เราจะแก้ไขใหม่จะบอกว่าหมอเข้าวัดเป็นอันดับหนึ่งเราจะว่าอย่างนี้เข้าใจไหมแต่ถ้าไม่เข้าริยามะจะมาเล่นกับเรานะเข้าใจไหม หมอทั่วประเทศไทยมักจะไม่ค่อยสนใจกับวัดกับวาอาจจะหยิ่งในความรู้ตัวเองอย่านำไปแข่งความรู้ของพระพุทธเจ้าก็อาจเป็นได้นะวันนี้เปิดก็บ้างแล้วเก็บมานาน เพิ่งมาเปิดวันนี้ให้หมอพิมพ์ได้พากันพินิจพิจารณาบ้างอย่ามัวแต่เย่อหยิ่งจองหอง พองตัว หาเงินอย่างเดียว ความรู้ที่เรียนมา แทนที่จะเป็นความรู้เจือไปด้วยเมตตาต่อโลกผู้ยากจนเข็นใจแต่เจ็บไข้ได้ป่วยวิ่งก็มาหาแล้วก็คอยแต่จะกอบจะโกยซะมากต่อมากผู้จะเป็นไปด้วยความเมตตารู้สึกจะมีน้อยมากเวลานี้ นี่ เตือนหมอนะให้พิจารณา นี่ละภาษาธรรมพูดอย่างตรงไปตรงมา เตือนหมอให้พอรู้สึกตัวบ้าง คนผู้เจ็บไข้ได้ป่วยเขาไม่อยากเจ็บไม่ได้อยากป่วยล่ะคนมีคนจนใครไม่อยากเจ็บอยากป่วย แล้วไม่จำเป็นจริงๆเขาก็ไม่เข้าไปหาหมอการที่เข้าไปหาหมอหาแพทย์แต่ละคนนี้ต้องตรวจตาดูเงินพอเข้าหรือไม่เข้าสุดท้ายตายเปล่าเข้าหาหมอไม่ได้เพราะไม่มีเงินให้หมอนี่นะ มีเยอะมากอยู่นะนี่นะ ต้องได้คำนึงคำนวณใคร เจ็บไข้ได้ป่วยต้องเอาเงินเป็นตัวประกันชีวิตมาไว้ หมอที่จะมีเมตตาสงสารเขาบ้างมันเป็นยังไงจะไม่มีบ้างเหรือถ้าทราบว่าเขาไม่มีอย่าเอาเงินเขา เราหาที่อื่นที่พอมีพอเป็นพอไปมาทดแทนกันยังพอได้อยู่นะ อย่าเห็นแก่ได้แก่กินแก่กลืนโลกนี้มันแคบที่น้ำใจแล้วแคบไปหมดนะ ถ้าน้ำใจมันกว้างขวางในโลกน้อยก็เป็นโลกใหญ่กว้างขวางไปด้วยความเมตตาสงสารประสับประสานกัน ได้จากความเมตตาให้อยู่เย็นเป็นสุขทั่วหน้ากันขอฝากคำนี้ไปถึงหมอทุกหมอด้วยนะ อย่าเห็นแก่ได้แก่เอาการเรียนมาก็หวังผลหวังประโยชน์นั้นเห็นใจแต่อย่าให้มันเลยเถิดเท่านั้นเลยนะให้อยู่ในความพอเหมาะพอดีคนไข้เขามีหัวใจ ก็ให้ดูเขา ควรจะรับมากน้อยก็ให้ดูความจำเป็นนะถ้ามันจำเป็นจริงไม่แต่ไม่มีเงินเอาทุ่มให้เลย ไม่เอาสักตังก็ไม่เป็นไรแหละให้มันได้เห็นหมอคนนี้หมอคนนี้มีกี่คน รักษาคนไข้เขาไม่มีเงินเอาไม่เอาเลยละเอาว่าอย่างนี้เราก็อยากได้ยินอยู่มานานแล้ว